วันนี้ NTF at Home ภูมิใจนำเสนอ บ้านสวยโซนสันกำแพง อยู่ใกล้กับการไฟฟ้าอำเภอสันกำแพงเพียง 1.5 กิโลเมตรเท่านั้น ตัวบ้านเป็นบ้านชั้นเดียว ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีที่จอดรถ 2 คัน แบบนี้ในราคาเพียง 2.19 ล้านบาท เข้ามาเจอสนามหญ้าสวยๆ แบบนี้เลย มีบริเวณพื้นที่สีเขียวรอบตัวบ้าน ที่ดิน 54 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 111 ตารางเมตร เข้ามาในตัวบ้านจะเจอพื้นที่ห้องรับแขกกว้างขนาดนี้เลย ส่วนด้านหน้าบ้านนั้นจะเป็นห้องนอน 2 และก็ห้องนอน 3 ห้องน้ำส่วนกลางแยก มีโซนเปียกโซนแห้ง ส่วนห้องนอนใหญ่นั้นจะมีห้องน้ำในตัว ส่วนตัวสุดๆ กับชุดอาบน้ำ และสุขภัณฑ์อย่างดีที่เราคัดสรรให้ ส่วนห้องครัวมีเคาน์เตอร์ครัว มีฮู้ด มีเตา และอ่างให้เรียบร้อย ของแถมทั้งหมดนี้ในราคาเพียง 2.19 ล้านบาทเท่านั้น สนใจติดต่อ